คุณแม่ที่ให้นมทารกโดยเฉพาะช่วงแรกเกิดทุกครั้งที่ลูกร้องระวังลูกเป็นภาวะ over feeding ซึ่งภาวะ over feeding นะคะจะมีอาการอย่างไรบ้างที่คุณแม่สังเกตได้ ข้อแรกเลยนะคะก็คือทารกเนี่ยจะแหวะนมเยอะมากผิดปกติแหวะออกทั้งทางปากแหวะออกทั้งทางจมูกหรืออาจจะมีการถ่ายเหลวร่วมด้วย ข้อที่2นะคะก็คือทารกจะมีการร้องงอแงนะคะเพราะว่า ท้องอืดไม่สุขสบายท้อง ข้อที่3นะคะก็คือเด็กจะมีอาการบิดตัวเยอะนะคะอาจจะบิดตัวเอียดอาร์ตเสียงเหมือนกลอนประตูนะคะหรือว่าร้องเป็นเหมือนลักษณะเหมือนแพะ อาการที่4นะคะก็คือเด็กลักษณะจะพุงกางเป็นเหมือนน้ำเต้าเลยนะคะจะอืดท้องอืด พุงกางมีลมในท้องเยอะ ข้อที่5นะคะก็คือทารกก็จะมีเสียงคลืดคลาดนะคะเหมือนเสียงหมีนะคะเนี่ยหายใจคลืดคลาดเนี่ยคล้ายลักษณะเสียงหมีเนี่ยอาจจะภาวะ over feeding และข้อที่6นะคะก็คือทารกจะมีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นในช่วง3เดือนแรกเพิ่มมากกว่า1กิโลต่อ1เดือน เพราะโดยทั่วไปนะคะเด็กในช่วง3เดือนแรกเกิดเนี่ยน้ำหนักเขาจะขึ้นประมาณ300ถึง6ขออภัย600ถึง900กรัมต่อ1เดือนนะคะเน้นย้ำนะคะว่า600ถึง900กรัมต่อ1เดือนถ้าขึ้นมากกว่า1กิโลกรัมใน1เดือนเฝ้าระวังนะ